คืนนี้คุณจะได้เจอกับ เก้า คลิปผี โคตรเหียน คลิปที่บันทึกเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ แต่ละคลิปเต็มไปด้วยความหลอน ความน่าสะพรึงกลัวที่จับต้องได้ บางคลิปมีเสียงแปลกๆ บางคลิปเห็นเงาดำ หรือแม้แต่อะไรที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณกล้าดู เตรียมตัวรับความสยองที่จะตามหลอกหลอนคุณไปอีกนาน อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ ถ้าคุณยังกล้า ผู้ใช้ Facebook ได้หยิบกล้องขึ้นมา เพื่อบันทึกภาพความสุขในช่วงเวลานั้นไว้ โดยไม่รู้ตัวว่า ภาพที่ถ่ายได้นั้นมีความลับที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ เมื่อเธอกลับบ้านและนั่งดูภาพถ่ายที่อัปโหลดไว้บน Facebook เธอก็รู้สึกเย็นว้าบไปทั้งตัว เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนที่สี่ที่ยืนอยู่มุมซ้ายบนของภาพ เด็กคนนั้นมองตรงมาที่กล้องด้วยแววตาที่ว่างเปล่าราวกับไร้ชีวิต เธอไม่รู้จักเด็กคนนี้ และมั่นใจว่าในวันนั้นไม่มีใครอยู่ที่นั่นนอกจากเพื่อนและเด็กๆอีกสามคน เมื่อเธอนำภาพไปให้เพื่อนดู พวกเขาก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้มาก่อน
โกดังเก็บรถไฟร้างในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นที่รู้จักจากเรื่องราวอาถรรพ์และวิญญาณเฮี้ยน เนื่องจากเป็นที่เก็บซากรถไฟที่ประสบอุบัติเหตุ และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก พี่ก๊อตต้องการพิสูจน์เรื่องราวเหล่านี้เพียงลำพัง แต่ประสบปัญหาเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไป เพราะเคยมีนักพิสูจน์สิ่งลี้ลับเสียชีวิตในสถานที่นี้มาก่อน หลังจากที่พี่ก๊อตได้เดินสำรวจลึกเข้าไปในสุสานรถไฟร้างแห่งนี้ เขาตัดสินใจเข้าไปในโบกี้รถไฟที่เปิดทิ้งไว้ ทันทีที่ก้าวเข้าไป บรรยากาศภายในโบกี้เต็มไปด้วยความอับชื้นและกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ความรู้สึกวังเวงเข้าปกคลุมอย่างฉับพลัน ในความเงียบสงัดนั้น จู่ๆก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นคล้ายเสียงคนเคาะหรือทุบเบาๆ และจากนั้นไม่นาน ก็มีเสียงที่ฟังคล้ายเสียงผู้หญิงแทรกเข้ามาในความเงียบนั้นอีกครั้ง ซึ่งเสียงเหล่านี้สอดคล้องกับเรื่องเล่าของกุนตรี หรือวิญญาณผู้หญิงที่ชาวบ้านเชื่อว่าสิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้ทำให้การสำรวจของพี่ก๊อตในโบกี้รถไฟแห่งนี้ เต็มไปด้วยความลุ้นระทึกและน่าขนลุกไปตลอดเวลา
มีเสียงว่ะ ทุกคนครับเดี๋ยวเหมือนมีเสียงครับอาจจะเป็นเสียงใครวะเฮ้ยเดี๋ยว อะไรได้ยินบ้างครับ ข้างบนน่ากลัวมากนะครับผม ถ้าพูดถึงผีได้น่าจะสนุกกว่านี้นะ โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย ฮึบ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นของไหว้นะครับผม ใครอยากลองให้ผมเข้าไปลึกอีกบ้างครับ มาทั้งทีเอาให้สุดผมเชื่อเลยว่า ไอ้ภาพตรงที่ผมเดินไปอย่างเงี้ย ผมเชื่อเลยครับว่าไม่มียูทูบเบอร์ที่นี่นะครับเข้ามาดูจนแบบถึงโบกี้หรืออะไรลำสุดท้ายหรือมุดมุดป่าป่าอย่างผมแน่นอนครับผม เข้าไหมครับ ตรงนี้พื้นไปแล้วนะครับผมต้อง ระมัดระวังนะครับ เหมือนจะไปต่อได้อีกครับทุกคน เฮ้ย อืม อืม ไปต่อครับ สุดหรือยัง สุดหรือยังเอ่ย โอ้ ซ้ายขวาป่าจ๋าเลยครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของการเดินทางสำรวจสุสานรถไฟในอินโดนีเซียครับ การที่เราได้สัมผัสกับบรรยากาศที่น่าขนลุก และเสียงปริศนาที่เล่าขานกันมานั้นทำให้เราตระหนักได้ว่า เรื่องราวความหลอนที่หลายคนกลัว แท้จริงแล้วอาจซ่อนความจริงอันน่าสลดใจเอาไว้ โบกี้รถไฟแต่ละตู้ที่จอดทิ้งร้าง ไม่ได้มีเพียงแค่ซากเหล็ก และเรื่องราวเหนือธรรมชาติ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวชีวิตของคนที่ต้องจบลงอย่างไม่คาดฝัน สถานที่แห่งนี้จึงไม่ได้น่ากลัวเพราะผี แต่เป็นเพราะมันคือเครื่องเตือนใจ ให้เราเห็นถึงคุณค่าของชีวิต และตระหนักถึงความประมาทที่อาจนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมอันไม่คาดคิดครับ ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพี่ก๊อตในครั้งนี้ และพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้าครับ
ชายคนหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ในเวลากลางคืนบนถนนที่เปลี่ยว เขาต้องเบรกกระทันหัน เมื่อพบผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนนเพียงลำพัง ผู้หญิงคนนั้นมีท่าทีแปลกไป เธอไม่ขอความช่วยเหลือ และไม่ได้พูดอะไรเลย แต่กลับเดินอย่างช้าๆตรงไปตามถนน
की चीज है भाई यार ये। भाई भाई नहीं भाई भाई ये गाड़ी से डरती है भाई नरेंद्र यार भाई भाई।
ชายคนนั้นสังเกตว่าบริเวณรอบๆไม่มีใครอื่นอยู่เลย และเมื่อเขาค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ ผู้หญิงคนนั้นก็หันกลับมา แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดคำถามมากมายว่า เธอเป็นใคร และทำอะไรอยู่บนถนนเปลี่ยวในยามวิกาลหรือว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่มนุษย์
คลิปวิดีโอจากประเทศญี่ปุ่นนำเสนอเหตุการณ์ระหว่างการสัมภาษณ์กลุ่มบนเวที ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติ จนกระทั่งชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ทางขวาสุด รู้สึกเมื่อย และก้มลงไปจับขาตัวเอง ในจังหวะนั้นเอง กล้องได้จับภาพใบหน้าปริศนาปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา ก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะกลับมานั่งในท่าเดิม ประเด็นที่น่าสนใจคือ ในระหว่างการสัมภาษณ์นั้น ไม่มีทีมงานหรือบุคคลอื่นใด ควรจะอยู่บนเวทีนอกเหนือจากผู้ร่วมรายการ เป็นผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อโจชัว underscore เลสมอร์เขาพบเจอกับเหตุการณ์ลี้ลับหลายครั้งในบ้านของเขา โจชัวพบร่างลึกลับปรากฏตัวบริเวณใกล้บ้านของเขา ในช่วงเวลาประมาณตีสามร่างนั้นโผล่ออกมาจ้องมองเขาก่อนจะหายไปอย่างรวดเร็ว
โจชัวได้ยินเสียงแปลกๆในบ้านตอนบ่าย จึงหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอ เขาพบว่าเครื่องออกกำลังกายในบ้านแกว่งไปมาเอง และเมื่อหันกล้องกลับมาอีกครั้ง ก็พบร่างลึกลับสีดำสนิทนั่งอยู่บนโซฟาสีแดง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครอยู่
มีการกล่าวถึงปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่เกิดขึ้นในแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า โดยมีพยานสองคน บันทึกภาพแถบแสงหลากสี โค้งพาดผ่านท้องฟ้า หรือที่เรียกว่าสะพานสายรุ้ง
Look at that streak across the sky, y'all. It's two forty-eight in the morning. What the fuck is that? This is a long streak across the sky here at two forty-eight A M
ปรากฏการณ์นี้ยังไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการ และยังเป็นที่ถกเถียงกันว่า เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หายาก หรือเป็นสิ่งอื่นที่เหนือธรรมชาติ
ในวิดีโอจาก TikTok โดยผู้ใช้ชื่อ ดาสติง ได้บันทึกเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในออฟฟิศของเขา ซึ่งเขามักจะเจอเหตุการณ์แปลก ๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้บ่อยครั้ง ในคลิปจะเห็นว่าในห้องนั้นมีเพียงเขาคนเดียว แต่จู่ๆแล็ปท็อปของเขาก็เปิดขึ้นเอง พร้อมกันนั้นประตูตู้เก็บของเล็กๆ ก็เปิดออกแล้วปิดกลับเอง เขาจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ประตูก็เปิดและปิดซ้ำอีกครั้งต่อหน้าเขา ทำให้เขาตกใจและต้องรีบออกจากห้องไปทันที
ชายชื่อชัวและแฟนสาวกำลังพักผ่อนในห้องนอน จู่ๆก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากตู้เสื้อผ้าที่ปลายเตียงทำให้ชัวรีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอ ในคลิปจะได้ยินเสียงเคาะดังอยู่เรื่อยๆ ไม่นานหลังจากนั้น ประตูตู้เสื้อผ้าก็เปิดออกเองอย่างแรง และมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้น แล้วหายกลับเข้าไปในตู้อย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้ทำให้แฟนสาวของชัวตกใจกลัวมาก ชัวรวบรวมความกล้าเดินไปเปิดตู้ แต่ก็ไม่พบใครอยู่ข้างใน เมื่อดูคลิปแบบช้าๆ จะเห็นว่ามีใบหน้าที่น่ากลัวโผล่ออกมาก่อนจะหายกลับเข้าไปในตู้ ผู้บรรยายในคลิปยังเตือนผู้ชมที่ดูคลิปนี้ในเวลากลางคืน ให้ระวังตู้เสื้อผ้าของตัวเองให้ดี
คุณเซียวหลงดำดิ่งสู่ค่ำคืนอันเงียบงันและน่าขนลุกของการสำรวจสุสานจีนโบราณ ที่ซึ่งเส้นกั้นระหว่างโลกคนเป็นและคนตาย ดูเหมือนจะเลือนรางลงทุกขณะ และคลิปที่คุณกำลังจะได้รับชมนี้ เป็นการรวมช็อตเด็ด ๆ ที่คุณเซียวหลง ได้เผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับไปตลอดทั้งการเดินทาง คุณจะได้ร่วมเป็นพยานในเหตุการณ์เหนือธรรมชาติมากมาย ทั้งเสียงร้องไห้ปริศนา วัตถุที่เคลื่อนไหวเองได้ ไปจนถึงการปรากฏตัวของวิญญาณตามความเชื่อท้องถิ่น
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ
生辰八字报好啊，以后就得。哎呦我的妈呀！哎，这咋回事啊？哎，对不？那小逼崽子呢？就觉得他没挣过钱，钱呀收这么贵，我就收那么贵能咋的了，铁铁？你嫌贵你可以不看呢，我操，对不？哎呦我的妈呀！我的我的妈呀！哎！操你妈！这下子真给我吓着了，我都没反应过来，我操，真给我吓着了。谁呀？我操！谁？哎，谁？我操你妈的！不知道呢，刚才是不是这红伞呢？是不是这红伞？问你们话呢，铁铁。这他妈是啥？哎？这他妈的，我蒙圈了，我操！一片安静啊，铁铁。有戏台没有戏台？没见过戏台。嗯，我操！定！操你妈的！看看去。啥玩意儿意思啊？他妈逼他自己跳呢。今天在此呢，确实不易啊，确实不易。那没招，对不，铁铁们？哎，没招。操他奶奶个臊子！太热了，这天啊！妈的，你把我生辰八字给弄丢了，我操你奶奶臊子！你说你是气人不？哎，哎，哎，哎！我的妈呀！我操！鬼新娘，鬼新娘，操你妈的，鬼新娘！这还有伞呢，唱的真鸡巴难听，他妈了个臊子，不知道他妈的！哎呦我！
谁？想听扣一来，我的票上完了是吧？有没有想听的？哎，想听扣一，有没有想听的？我告诉你，我讲这个故事可他妈入迷了，我跟你说，可哎呦我的妈呀！我操妈呀！刘金桃，我操你妈！走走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 ，操你妈！他也过来听故事了，我操！走走走走走，惹不起他，惹不起他。
เรื่องราวทั้งหมดที่คุณได้เห็นในสุสานแห่งนี้ อาจจะทำให้หลายคนสงสัย ความเชื่อเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล่า หรือว่ามีบางสิ่งที่เรายังไม่อาจเข้าใจ บางทีการผจญภัยของผมอาจจะยังไม่สิ้นสุด แล้วคุณล่ะ กล้าพอที่จะร่วมค้นหาคำตอบไปกับผมหรือเปล่า และนี่ก็คือเก้าคลิปผีโคตรเฮี้ยน ที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธความน่ากลัวของมัน แต่ละคลิปล้วนบอกเล่าเรื่องราวของสิ่งลี้ลับที่ยังคงหลอกหลอนมนุษย์เรา ถ้าคุณดูแล้วรู้สึกหนาวสั่นหรือมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น อย่าลืมบอกกันด้วยนะ เพราะบางทีสิ่งที่เราเห็นในคลิปอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในจอ ขอบคุณที่อยู่ดูจนจบ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ถ้าคุณยังกล้า